สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นางน้อยบ้านสวนมาเสนอนะคะ ลาบจ้ะ หรือว่าซอยห่างๆเนาะค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย พริกยั่วๆเลยนะคะ มีลูกโดด แต่ว่าไม่ได้กินโชว์นะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดกินโชว์เลยค่ะ อันนี้ก็ท่านพ่อเนาะจ้ะ ท่านพ่อ โชว์แบบเบาๆเนาะค่ะ ท่านพ่อก็บ่ค่อยมีแข้วหยำเนาะค่ะ ก็เลยบ่อยากให้ลาวกินโชว์เนาะค่ะ <laughs> ย้านพ่อแม่พี่น้องบ่แซ่บนำ ก็มีบักลิ้นฟ้าเผาเนาะค่ะ แล้วก็ส้มเนื้อที่ท่านพ่อลาวเฮ็ดเองเนาะจ้ะ แล้วก็มีลาบซอยห่างๆเนาะค่ะ กินเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆเด้อค่ะ พุ้นน่ะหลานสาวน้องมีมิวถือกระติบข้าวมานะจ๊ะ ถือกระติบข้าวมาเสริมค่ะ มื้อนี้ก็มีเมนูลาบเนาะจ้ะ แต่ว่าหาคนกินโชว์บ่มีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้า มากินลาบเนื้อกับนางน้อยบ้านสวนค่ะ ซอยห่างๆนะคะ ท่านพ่อก็กินไปเผ็ดไปจ้า พุ้นน่ะ ลาวเผ็ดออกหูเลยเนาะจ้า เอาจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้นางน้อยบ้านสวนก็มานำเสนอบ่กี่นาทีเนาะจ้า มาชวนพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำซื่อๆจ้า มาเด้อจ้า บัดทีนี้ค่ะ อันนี้ก็คุณครูเนาะจ้ะ กำลังแซ่บบักใหญ่เนาะจ้ะ โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ นางน้อยบ้านสวนกินลาบกันจ้า บัดทีนี้ บ๊ายบายค่ะ